สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทวนกระแสข่าวนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรคอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันอังคารที่ 16 เดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2567 ให้ชื่อว่ารัฐบาลเพื่อไทย คิดใหญ่พูดคำใหญ่ แต่ทำไม่ได้สักอย่าง เนื้อหาใจความในคุณสุทินเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ พรรคเพื่อไทยคิดใหญ่พูดคำใหญ่ แต่ในทางปฏิบัติ ไม่สามารถทำได้ตามนโยบายที่หาเสียงเอาไว้แม้แต่ข้อเดียว ไม่ว่าจะเป็นนโยบายแจกเงินดิจิตัล 10,000 บาทให้กับคนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไปทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้จบปริญญาตรีจะได้รับเงินเดือนเดือนละ 25,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงวันละ 600 บาท หรือว่านโยบายต่างประเทศในเชิงรุกที่กำลังมีปัญหาเพราะความไม่ประสีประสาทางการเมืองระหว่างประเทศนี่แหละครับ เมื่อคราวที่นายเศรษฐาเนี่ยไปพบปะเจรจากับนายสอนไซศรีพันดอนซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเนี่ย เข้าใจว่ากระทรวงการต่างประเทศของไทยก็คงจะ ได้บทเรียนจากสงครามอิสราเอลกับฮามาสนะครับที่นายกรัฐมนตรีไทยออกมาประณามความรุนแรงที่ทำให้มีคนตายหลายร้อยคน ซึ่งคำพูดของนายกรัฐมนตรีไทยเนี่ย ทำให้ประชาคมนานาชาติเขาตีความว่านายเศรษฐาประณามกลุ่มฮามาสสร้างความเสียหายต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับโลกอาหรับนะครับ ก็เดือดร้อนสิครับกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยต้องออกมาแก้ตัวแล้วก็แก้ข่าวเป็นการใหญ่บอกว่านายกไทยเนี่ยประณามความรุนแรงจากทุกฝ่ายนะครับไม่ได้เจาะจงไปที่ฮามาสหรอกครับ ทีนี้พอนายเศรษฐาพบกับผู้นำของลาว กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเลยต้องเขียนโพยให้ล่วงหน้า บอกว่าถ้าหากฝ่ายลาวยกเรื่องกระแสไฟฟ้าโดยเครือข่ายสายส่งผ่านประเทศไทยไปขายให้สิงคโปร์เนี่ย ให้ตอบว่าแล้วจะนำไปพิจารณา และเมื่อผู้นำลาวยกเรื่องกระแสไฟฟ้าผ่านประเทศไทยไปสิงคโปร์นายเศรษฐาก็ตอบออกมาแบบมะนาวไม่มีน้ำเลย ตอบว่าผมไม่อนุญาตครับ นายเศรษฐาเนี่ยไม่ได้สำเนียกเลยนะครับว่าการแหกโผกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมันผิดมารยาททางการทูตอย่างร้ายแรงขนาดไหน พอกลับมาถึงประเทศไทยยังจะมีหน้ามาแถลงข่าวอย่างน่าชื่นตาบานอีกนะครับบอกว่า มีโพยเนี่ยบอกว่าถ้าลาวยกเรื่องขายไฟฟ้าสะอาดผ่านไทยไปสิงคโปร์ขึ้นมา ให้ตอบว่าจะนำไปพิจารณา แต่ผมเป็นคนตรงครับและผมก็จริงใจด้วยผมก็เลยตอบไปว่าผมไม่อนุญาตพลังงานสะอาดถ้าจะขายก็ขายให้กับเรามีเท่าไหร่ผมเอาหมด เนี่ยครับคำพูดของนายเศรษฐา มันบ่งบอกนะครับว่าผู้นำไทยเนี่ยไม่ได้มีมารยาททางการทูต ไม่ได้มีวุฒิภาวะผู้นำไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นเลยพฤติกรรมของนายเศรษฐาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็คล้ายๆกับพฤติกรรมของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนั่นแหละครับ จุลพันธ์เคยย้อนนักข่าวว่าแล้วอะไรบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจไม่วิกฤตล่ะ จุลพันธ์ย้อนแบบนี้นะครับย้อนแบบมะนาวไม่มีน้ำอะไรทั้งสิ้นเลยนักข่าวก็ถามว่าอะไรที่เป็นสิ่งบ่งชี้ว่าประเทศนี้มีวิกฤตเศรษฐกิจแต่จุลพันธ์ไม่ตอบแถมย้อนถามอีกต่างหาก ประเทศไทยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจร้ายแรงหรือไม่ เป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันในสังคมไทยระหว่างรัฐบาลกับธนาคารแห่งประเทศไทย และก็ระหว่างรัฐบาลกับนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ ตลอดไปถึงนักลงทุนนักธุรกิจการค้าจนถึงชาวบ้านร้านตลาดทั่วไป นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขามองว่าเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวตามลำดับจากวิกฤตโควิด -19 แล้วก็สงครามรัสเซียกับยูเครน ในช่วงเวลา3ปีมานี้นะครับ และเมื่อโควิดระบาดใหญ่ผ่านไปเนี่ยเศรษฐกิจทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็พัฒนาการ ไปในทางที่ดีขึ้นทุกวัน เห็นได้จากธุรกิจท่องเที่ยวการค้าการขายเนี่ยคึกคักขึ้นมากว่า2ปีแล้วนะครับ แล้วเศรษฐกิจก็ดีขึ้นเกินความคาดหมายช่วงปลายปี 2566 ต่อเนื่อง ไปจนถึงปี 2567 ที่มีประชาชนเนี่ยออกมาท่องเที่ยวแล้วก็จับจ่ายใช้สอยกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว ให้ดูตัวอย่างอย่างนี้ งาน Motor Expo 2023 นายขวัญชัยประภัสพงศ์ซึ่งเป็นประธานจัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 หรือที่เรียกว่า Motor Expo เนี่ยนะครับ ขวัญชัยบอกว่ายอดจองภายในงานปีนี้ เฉพาะรถยนต์เนี่ย มีปริมาณ 53,248 คัน รถจักรยานยนต์มีปริมาณ 7,373 คัน รถยนต์เนี่ยนะครับเป็นรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาป 61.6% แล้วก็เป็นรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า 38.4% ราคาเฉลี่ยของรถยนต์ภายในงานอยู่ที่ 1,323,962 บาท แล้วก็มีเงินสะพัดในงานประมาณ 72,000 ล้านบาทด้วยกัน มีผู้เข้าชมงาน 1,503,030 คน ส่วนมุมของททท.หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการบอกว่าช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คือระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวไทยเนี่ยปริมาณถึง 3,760,000 คนที่ออกมาเที่ยวกัน สร้างรายได้หมุนเวียนได้ถึง 12,700 ล้านบาท หรือว่าเพิ่มขึ้น10%นะครับมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น11%ตามลำดับเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของเมื่อ2ปีที่แล้ว นี่เป็นมุมของททท.ส่วนมุมของ TDRI เนี่ยเขาคาดการณ์มาทิศทางเศรษฐกิจในปีนี้ เศรษฐกิจไทยน่าจะมีอัตราการขยายตัว หรือว่าเติบโตอยู่ราวร้อยละ 3.0 ถึงร้อยละ 3.5 เงินเฟ้อจะอยู่ที่ร้อยละ 1.0 หรือว่า 2.0 อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ราวๆสักร้อยละ 2 หรือร้อยละ 2.5 ค่าเงินบาทน่าจะอยู่ประมาณดอลลาร์ละ 33 บาทถึง 35 บาท ถ้าหากว่ารัฐบาลดูตัวเลขการขายรถที่สูงถึง 72,000 ล้านบาทสูงกว่าปี 2565 ถึงร้อยละ 30 นะครับ ดูตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวไทยที่สูงขึ้นมาร้อยละ 10 จากช่วงเวลาเดียวกันของเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะพบว่าเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤตอย่างที่รัฐบาลพยายามให้เป็นเลยนะครับ คุณวิทูลอมรซึ่งเป็นนักวิเคราะห์อิสระเคยเป็นหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจของสำนักข่าวรอยเตอร์ วิทูลบอกว่าการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมีความเห็นแย้งกับรัฐบาลของเพื่อไทยเนี่ยเป็นเพราะว่าหน้าที่มันต่างกัน หน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยคือการรักษาวินัยการเงินให้มีเสถียรภาพไม่ให้เงินเฟ้อเนี่ยสูงเกินไป ส่วนหน้าที่ของเพื่อไทยคือการผลักดันนโยบายประชานิยมกินได้เพื่อเอาหน้าและก็หาเสียงโดยไม่สนใจว่าเงินเฟ้อจะสูงขึ้นมากสักเท่าไหร่หรือว่าเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยจะล่มจมหรือไม่ นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย มันคือนโยบายที่จะสร้างความหายนะทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยซึ่งรัฐบาลชุดต่อไปเนี่ยต้องรับภาระใช้หนี้ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก่อเอาไว้นะครับ นี่เป็นคำพูดของคุณวิทูล คุณสุทินบอกว่าอย่างนี้ครับ นโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยที่ใช้ในการหาเสียงคือการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ให้กับคนไทยทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปนี่เป็นนโยบาย แต่พอเข้ามาเป็นรัฐบาลจริงปุ๊บเพื่อไทยทำไม่ได้ครับเพราะติดปัญหาทางกฎหมายแล้วก็ไม่รู้ ว่าจะเอาเงินจากที่ไหนมาตั้ง 500,000 ล้านบาทนะครับเพื่อเอามาใช้ในโครงการคิดใหญ่พูดคำใหญ่ของพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับ เพราะว่าในระหว่างการเสนอนโยบายให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาเนี่ย พรรคเพื่อไทยยืนยันว่าไม่มีการกู้เงินมาใช้กับนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต และพรรคเพื่อไทยก็บอกได้ว่าจะใช้วิธีการจัดสรรเงินจากเงินงบประมาณประจำปีแล้วก็เงินภาษีที่จัดเก็บได้ภายในเวลา 6 เดือนและเอามาแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ใช้จ่ายหมุนเวียนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งอยู่ในภาวะวิกฤตร้ายแรงถึงขั้นต้องปั๊มหัวใจในห้อง ICU เงินดิจิตอลกว่า 500,000 ล้านบาทที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนคนละ 10,000 บาทเนี่ยคือการปั๊มหัวใจเศรษฐกิจให้ฟื้นขึ้นมา แถมยังคุยโวด้วยนะครับว่าโครงการนี้ สามารถทำให้ GDP หรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมไทยเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้ถึง6% เลยนะครับ พรรคเพื่อไทยเมื่อสำเนียกว่าไม่สามารถข้ามขวากหนามกฎหมายไปได้ ก็อ้างความเห็นของกฤษฎีกาว่าให้เดินหน้าโครงการได้และขั้นตอนต่อไปคือโยนให้สภาเนี่ยเป็นแพะรับบาปด้วยการเสนอพระราชบัญญัติเงินกู้จำนวน 500,000 ล้านบาทเข้าสภา ซึ่งต้องใช้เวลาอีกนานหลายเดือนนะครับอย่างเร็วก็โน่นแหละครับประมาณเดือนพฤษภาคม พอถึงเวลานั้นเนี่ย หากพรบเงินกู้ถูกตีตกไปปุ๊บหรือมีใครไปยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าขัดกับกฎหมาย วินัยการเงินการคลังหรือไม่เนี่ยนะครับถึงตอนนั้นพรรคเพื่อไทยก็อ้างได้แหละครับว่าพรรคเนี่ยได้พยายามเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่ากฤษฎีกาแต่ว่าสภาหรือไม่ก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยขัดขวาง ไม่เอาเงินมาแจกให้พี่น้องประชาชนได้ใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย